Episode 28 Well well แปลว่าอย่างดี หรือว่าสบายดี แบบรูปแบบที่หนึ่งใช้เป็นคำวิเศษ เรามาดูตัวอย่างที่ใช้เป็นคำวิเศษกันก่อนนะครับ She sings very well. She sings very well. เธอร้องเพลงได้เพราะมาก เธอร้องเพลงได้เพราะมาก ภาษาไทยใหญ่ มันนางฮ้องความไหลลีนา มันนางฮ้องเพลงความไหลลีนา ภาษาพม่า သူမသီချင်းဆိုအရမ်းကောင်းတယ် သူမသီချင်းဆိုအရမ်းကောင်းတယ် Sings very well แปลว่า ร้องเพลงได้เพราะมาก ภาษาไทยใหญ่ ฮ้องความไหลลีนา ภาษาพม่า သီချင်းဆိုအရမ်းကောင်းတယ် ตัวอย่างที่สอง He plays the guitar well. He plays the guitar well. เขาเล่นกีตาร์ได้เก่ง เขาเล่นกีตาร์ได้เก่ง ภาษาไทยใหญ่ มันใจเล่นกีตาร์เลยหลี มันใจเล่นกีตาร์เลยหลี ภาษาพม่า သူကဂီတာတီးကောင်းတယ် သူကဂီတာတီးကောင်းတယ် Plays the guitar แปลว่าเล่นกีตาร์ ภาษาไทยใหญ่ เล่นกีตาร์ ภาษาพม่า กีตาร์ตี ตัวอย่างที่สองเป็นคำคุณศัพท์ I don't feel very well today. I don't feel very well today. วันนี้ฉันรู้สึกไม่ค่อยสบาย ภาษาไทยใหญ่ เมื่อในเก่าอุ่นปออยู่หลี ภาษาพม่า ဒီနေ့နေသိပ်မကောင်းဘူး Don't feel very well แปลว่า ไม่ค่อยสบาย ไม่ค่อยสบาย ภาษาไทยใหญ่ อำปออยู่หลี နေသိပ်မကောင်းဘူး နေသိပ်မကောင်းဘူး ตัวอย่างแบบที่สามใช้เป็นคำนาม แปลว่าบ่อน้ำหรือแหล่งน้ำ There was a well in the center of the village. There was a well in the center of the village. มีบ่อน้ำอยู่กลางหมู่บ้าน ภาษาไทยใหญ่ ที่กลางหมู่บ้านนั้นมีน้ำหมอหมอหนึ่ง ภาษาพม่า ရွာလယ်မှာရေတွင်းတစ်တွင်းရှိတယ် ทีนี้คำนามคำว่า well ก็แปลว่า บ่อน้ำหรือแหล่งน้ำ ภาษาไทยใหญ่ น้ำหมอ น้ำหมอ ภาษาพม่า ရေတွင်း ရေတွင်း